ครับก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ คณะวิทยากรนะครับทุกท่านที่เสียสละเวลา ได้มาให้ความรู้กับข้าราชการครูนะครับในวันนี้แล้วก็ขอชื่นชมคุณครูทุกคนนะครับที่ให้ความสำคัญกับโครงการนี้เพราะว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ กับตัวของคุณครูเอง แล้วก็กับสถานศึกษาด้วย นะครับแล้วก็ที่สำคัญ ถึงแม้ว่าคุณครูที่ไม่ได้เข้ามารับ การฝึกอบรมในคอร์สนี้แล้วเนี่ย ท่านท่านทั้งหลายเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับความรู้แล้วไปถ่ายทอดต่อได้ นะครับสิ่งสำคัญก็คือจะทำให้ จะทำให้มีความมั่นใจ นะครับในการพัฒนาตนเองในการพัฒนาผลงาน ทางวิชาการนะครับซึ่งก็ต้องนำเรียนว่าวิไล ในนามของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองเนี่ยยินดีสนับสนุนทุกกิจกรรม นะครับที่คุณครูได้พัฒนาตนเองหรือว่าได้พัฒนาผลงานทางวิชาการ นะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเป็น เป็นครั้งแรกที่ ที่เป็นความต้องการของของคุณครูได้ request ขึ้นมาเนาะ นะครับก็ผมเองก็รู้สึกรู้สึกภาคภูมิใจที่คุณครูเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องนี้ นะครับเพราะว่าเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดแล้วเนี่ย หลายคนมองมองไม่เห็นภาพเนาะ มองไม่เห็นภาพโดยเฉพาะผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้บริหารเองบางครั้งก็มองไม่เห็นภาพว่ามัน มันจะมันจะมีผลยังไงต่อต่อผู้เรียน นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวตัวผมนะมองเห็นว่ายังไงผู้เรียนก็ได้ นะครับยังไงผู้เรียนก็ได้แน่นอน นะครับได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่มองเห็น นะครับ การที่ครูพัฒนาตนเองเนี่ย นะครับพัฒนาตนเองเนี่ยมันจะทำอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆเลยมันจะมันก็จะมีสื่อ มีนวัตกรรม เกิดขึ้น แล้วสื่อนวัตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยครูเนี่ยนำไปใช้กับเด็ก เห็นไหมครับยังไงเด็กก็ได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราก็ได้ทำหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษานั่นเอง นะครับวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับถือว่า โครงการพัฒนาศักยภาพครูนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ ในสถานศึกษา นะครับในครั้งนี้เนี่ยถือว่า เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ขอชื่นชมคุณครูต่างสถานศึกษาด้วยนะครับที่เข้ามา ในวันนี้นะครับแล้วก็ ขออวยพรให้คุณครูทุกคนนะ ได้เลื่อนวิทยาฐานะกันทุกคนนะครับได้เลื่อนเลื่อนสูงขึ้นสูงขึ้นได้เลื่อน ชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษทุกคนเลยนะครับแล้วผมก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยแสดงความยินดี กับทุกคน นะครับถือว่า วันนี้ก็เป็น ห่วงเวลาสำคัญยิ่งสำหรับคุณครูทุกคนและก็ สำหรับนักเรียนด้วยแล้วก็สถานสถานศึกษาด้วยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะวิทยากรอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านเสียสละเวลา นะครับได้มาถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์นะครับขอขอบคุณ คณะกรรมการดำเนินงานทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมทุกคนนะครับ พูดอย่างนี้ก็นึกถึงว่าเราเป็นนักเรียนนะ เราก็เราเป็นผู้เรียนเนี่ยเราก็คิดว่าอนาคต จะได้รับสิ่งดีๆจากคุณครู นะครับ บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมก็ขอเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ในหัวข้อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา สู่ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมและวิชาการณบัดนี้ ครับสวัสดีครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านประธานนะครับที่กล่าวเปิดนะครับ